เป็นว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์นะคะ
กันสุวรรณผอ.กกท
เจ้า เจ้า
ผอ.อ้วนเนาะจองชื่ออ้วน
เจ้า แล้วก็ เออ ลุงสาธิตบุญทองเจ้า
ลุงกู้
เจ้า
ลุงกู้
เออ อาจารย์สมพงษ์ อาจารย์เสรีพิมมาศเจ้า
พิมาศ ครับ
มี เออ
เสียหวดกะเสียหวดไหมก็
ค่ะ มีค่ะ เพราะว่า เปิ่นฮื้อไปฉลองที่หั่นนะเจ้า
แล้วแล้วไปฉลองได้ยัง
ฉลองแล้วเจ้า
มาบอกเพื่อนไปแอบรอบขอบคุณเดชาศิระนรเศรษฐ์หัวเลือดรถข้าวต้มบาทเดียวเนาะ
เจ้า ก็ เออ มีลุงกับป้าตีร้านผ้าไทยเจ๊เฮียงแต่เจ้า
เอา ไปเหียงตัว
เจ้า เปิ่นฮื้อเปิ่นบอกว่า เออ ใครมากินมาได้ก็มากินฟรีได้นะเจ้า ก็
ไปไปแสดงว่าแข่งเสร็จอีกกลับมานี่ปิ้นนี่พัดไทยกับหัวนี่กินฟรีเลย ไปแห้งเที่ยวหน้าจะไปกินด้วยนะครับ
เจ้า แล้วก็ เออ มีคุณครูในโรงเรียนสตรีศรีน่านด้วยนะเจ้าที่ ฮื้อการสนับสนุนแล้วก็ฮื้อกำลังใจนะเจ้า ก็ มี
ทหารทหารหนึ่งคนขาดมาได้
ครูพงษ์
โอ้ยวีรพงษ์จำปาแก้ว
เป็น ผู้ฝึกสอน แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ในกกทกูคนตัวเจ้า
ครับ แต่บ้านเขาในเราบ้านหัวควงบ้านป่อบ้านแม่นี่ญาติป้าอย่างก็ตีเปิดอย่างโทรแล้วสักเขาบ้านเนี่ยป้าอย่าง
ต้ม มีป้านีกับป้าพิษนะเจ้า
ครับ
ก็ สุดท้ายก็ขอขอบคุณคนจังหวัดน่านที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณลุงปุ้ยด้วยนะเจ้าที่เอาข่าวลง <laughs> จ้ะ
เอาข่าวลงฮือท่านครับเป็นบิดาแสงแก้วลงมาที่เสาสี่วายกบร้อยเมตร
เจ้า
ได้อันดับที่สี่นะครับท่านติดตามเรื่องราวเวลาต่างๆในหนังสือพิมพ์ที่นานฉบับนี้ หลังจากนั้นวันที่เสาหกครับปิ้นลงในระยะห้าสิบเมตร นะครับ เปรม นิตยาปกติจะโทรบอกผมวีรพงษ์จับปาแก้วจะโทรบอกผมว่าวันนี้จะลงกันเนอะ วันนั้นทุกคนเฝ้ารุ่นกันหมดว่าระยะตีเปรมปีดาแสงแก้วหรือน้องปริ้นหรือว่าเงือกสาวงาช้างดำในสปอร์ตฮีโร่ของเมืองน่านเนี่ยหนึ่งในสปอร์ตฮีโร่ในโครงการสปอร์ตฮีโร่เนี่ยลงไว้ทุกคน บากล้าแม้กระทั่งจะหายใจแม้ห้าสิบเมตร มันเกิดอย่างขึ้นวันนั้นการชวนุชสลับนึกนักว่ายจากนนทบุรีและกลายเป็นเยาวชนทีมชาติเหมือนกัน เรามีการวางแผนกันในหมู่จะได้ว่า วันเนี้ยปิ้นจะต้องทำได้หรือว่าได้ดีซีมาแล้วหรือว่าจะได้ก็ได้ได้มาแข่งขันในนามของจังหวัดน่านแล้วก็กีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วก็ ภาคเหนือทั้งหมด ปะครูยันปะครูอะไรอย่างต่างๆวันนั้น โคตรผงก่อนจะลงห้าสิบเมตรโคตรผงในอูกับป่อแม่ในอูปิ้นมาจะได้
ก็ก็ จะบอกเหมือนกุเตียค่ะว่าฮื้อทำเต็มที่ก็เรามีโอกาสมาย่าแล้วก็ย่าให้เต็มที่อะค่ะ แล้ว
หวังก็หวังก็
หวังแล้ว ก็หวังว่า เออเราจะต้องมีสถิติเป็นของตัวเองได้แล้วนะเจ้า เพราะว่าเราผ่านมาสองปีแล้วอะเราจะต้องย่าให้ได้นะเจ้า
อืม
มันก็ ปีนี้ก็หวังที่สุดเลยเจ้าเพราะว่า ปีหน้าเป็นปีสุดท้ายแล้ว ปีนี้ก็ต้องยะให้ได้แล้วปีหน้าก็ต้องทำลายสถิติตัวเก่าให้ได้ตัวเจ้า
ที่ว่านี่หมายถึงว่าต้องเอาชนะตัวเก่าก่อน
เจ้า
ป่อบอกอีแม่บอกอีป่อเป๊ะแม่นิดครูพงบอกอีครับ
เจ้า
สองปีที่ผ่านมาได้ตีอย่างผาดหวังตีสี่ตีสาม
เจ้า ก็ตีสี่ตีสามก็ ก็ได้ตะเอีย <laughs> เจ้า แล้วปีนี้ก็เต็มที่เจ้า
สถิติของปิ้นตีหมายว่าจะจะทำเนี่ยหมายถึงทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแต่ที่เพียงขวัญทำหรือว่าเอาชนะเวลาตัวเก่าที่ทำมาความมุ่งมุ่งมุ่งหมายของปอกับของทุกคนที่อู้กัน
ของทุกคนติอู้กัน ก็ทำลายสถิติเลยอะเจ้า เพราะว่าถ้าทำลายสถิติได้ก็หมายความว่าทำลายสถิติสถิติตัวเก่าได้เหมือนกันนะเจ้า
เอาละกบร้อยเมตรรอบคัดเลือกแข่งเวลาเก้าโมงอยู่ในฮีตตียัง
เออรอบคัดเลือกอยู่ในฮีตตีสี่
อ่าที่สี่
ตีสี่เจ้า
กับพอกันเนาะรายการว่ายน้ำกบห้าสิบเมตรหญิงฮีตที่สี่ลู่ที่หนึ่งเออลู่ที่สี่เปรมปรีดาแสงแก้วแม่ครับ
เจ้า
เวลาในรอบคัดเลือก ศูนย์ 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 จุด สาม สี่ จุด เจ็ด เจ็ด เข้าที่หนึ่งเนาะเข้าที่หนึ่งของฮีตเลย
เจ้า เจ้า
ณัฐศินีอุ่นเกตกุลเศรษฐ์สาลิสาสุวรรณเชษฐ์กรุงเทพโดยโกนเข้ามาสามสิบห้าห่างกันจุ๊บจุ๊บ
น้อยเดียวเจ้า
อ่าโอเคหลังจากนั้นได้ไปเข้าชิงสี่โมงถูกป่ะ
เจ้า
พอเข้าที่หนึ่งของฮีตเนี่ยเวลาถือว่าจะได้มีสี่ฮีตสี่กลุ่ม
เจ้า
สี่กลุ่มกลุ่มละกลุ่มละแปด
กลุ่มละแปด
ให้เหลือแปดคน
เจ้า
หลังจากคัดเลือกพระเจ้าแล้วป่อป้าไปกินข้าวไปอย่างนั้นอู้ก็จะได้เลยว่าวันนี้ต้องพอตอนนั้นเมืองน่านก็ยังได้สองเหรียญทองจากมวยปั้มเนาะอ่าโอเค
เจ้า ก็กลับไปกินข้าวปอบอกว่า เนี่ย
กลับมากินผ้าไทยเจ๊เฮงเลยครับบอกว่า
เรา <laughs> บ่ใช่ค่ะ ก็ปอบอกว่ารอบเจ้านี่ก็น่าจะยะได้แล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าหนูเป็นคนบอกว่าจะยะรอบเจ้าให้ได้เลยอะค่ะเพราะว่ามัน
แสดงว่าตอนตอนสมัยนะครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวจะผมผมนี่ชอบสูนถามไหมนะสามสี่จุดเจ็ดเจ็ดเนี่ยยังบ่ทำไรเถอะ
ยังมาทำลายแต่
แต่เข้าไปที่ของฮิต
เจ้า
โอ้
ก็หนูบอกว่าจะยะเต็มที่แล้วจะยะให้ได้พักเจ้าเลยแล้วกำนี้มันมันบ่ได้ เพราะว่ามันจะได้บ่ไปกดดันภาคบ่ายภาคบ่ายจะได้ยะเวลาดีกว่าเก่า
อืม
ก็เลย ต้องยะภาคบ่ายให้เต็มที่รอบชิงให้เต็มที่แหมกำเจ้า
ไปรับก็ครับไปรับก็
หลับเจ้าบ่หลับก็บ่มีแฮงเจ้า
ต้องรับกินข้าวแล้วก็รับ
เจ้า เจ้า
ละมาติซะ ก่อนจะ พอถึงเวลา
ก่อนจะแข่งก็ต้องไปว่าย warm ก่อนเจ้า
ไปวอร์มเนาะอุ่นเครื่องก่อนฝนกระตกแหงวันนั้น
<laughs> หนาวเจ้าวันนั้นหนาว
นะตีตรงปุ้ยแซวออกการบาดจะบกห่มผ้าไว้นั่นนะ
เจ้า
<laughs> ท่านครับในรอบบ่ายสี่โมงครับ เปรมปรีดาแสงแก้ว อยู่ในลูกที่หนึ่งพ่อมก้าไปใจก้า
ลูกที่สี่เจ้า
ลูกที่สี่อยู่กลางกันเนาะเวลาดีเนาะ
เจ้า
นี่มันใส่ลูกที่หนึ่งลูกพิษย้ำจะโดน สถิติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ นะครับ เพียงขวัญปะวะโห
ปะว่าโฮตะโกค่ะ
ปะวะโหตะโกกรุงเทพทำเวลาได้ ศูนย์ ศูนย์จุดสามสี่จุดห้าแปด ทำเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดทับสาม สองร้อยห้าสิบสาม
เจ้า
ปีที่แล้วกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่
เจ้า
ภาคใต้ป่ะเนี่ย
เอ่อ
อีสานก็ใต้ตรังก็
เพชรบูรณ์
อ๋อเพชรบูรณ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติเพชรมะขามหวานเนาะ ตีปิ้นได้ตี
ที่สามค่ะ
ตีสาม นะครับชวันนุชสลับลึกนี่แข่งก็ปิ้นมาตลอด ก็ทีนี้เพียงขวัญนี่จบไปละ
เจ้า
แต่พอในรอบชิง กูแข่งคือชวันนุชสลับลึกจากนนทบุรีแล้วก็นัทศินี แล้วก็สาริสาจากกรุงเทพ สี่ สาม สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ้า
เจียงใหม่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครูยันเนี่ยเนี่ยครูยันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
<laughs>
<laughs> ท่านครับ พอกรรมการเจนไป รายการต่อไป แข่งขันว่ายน้ำกบห้าสิบเมตร ตอนนั้นก็จะได้ฮะพอประกาศรายชื่อ ลูกที่สี่ เปรมปรีดาแสงแก้ว จังหวัดน่าน
เจ้า
ยืนอีนะสวัสดีเนาะสวัสดีนะ
ก็ ตอนนั้นก็ ต้องทำสมาธิอะค่ะเพราะว่า
กึด
เราเราเราคิดว่าเราจะต้องถึงขอบก่อนเขาหมู่นั้นนะคะ
สัญญากับปอไว้แล้ว
ว่าจะต้องยากให้ได้ค่ะ
ท่านครับ รอบคัดเลือกปิ้นทำ สามสี่จุดเจ็ดเจ็ด แต่ในรอบชิงชนะเลิศมันได้มีการถ่ายทอดสดตังสททเนาะหอยเนาะ
เอ็นบีที
กรมอ่า เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์ เปรมปรีดาแสงแก้ว นะครับ สูสีมากับชวันนุช กับณัฐศินีกับสาริสา
เจ้า
เลือบเลือบพอเขาก็ลูกลึกนึกลูกสามลูกห้าเลยบอกเลือบ
พอบ่ได้เลยเจ้าถ้าพอนี่คือเสียจังหวะเลยอะเจ้า
ผมผมผมถ้าใครไม่ใช่เหมือนผมมีภาพที่ผมไปถ่ายในหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐมาเป็นภาพแรก อาจารย์ว่าดึงนั่น บอกหูแล้วเนาะ
บ่ฮู้ละเจ้า ก็ ว่ายตามสโตรกที่เคยฝึกมาเลยอะเจ้า
ได้ยินเสียงเชียร์ตัดบนก่อน
บ่ได้ยินอะหยังเลยเจ้าหูมันอื้อหมดเลย ตอนนั้นสมาธิยังอยู่ติ ตัวเก่าว่ายเลยอะเจ้า
โดนไปปุ้มมือหนึ่งขาหนึ่งขึ้นแล้วก็
ใส่เต็มที่เลยเจ้า
พอปิ้นแตะขอบสระ ปึ๊บ
เจ้า
เหลียวพอได้ก่อน
เหลียวพอจื้อค่ะบ่ได้พอเวลาเลย
<laughs> เสียใจ
ว่าจื้อขึ้นตีหนึ่งก็
อะไรครับ แต่อันนั้น
ต่ออ่านนะเจ้าแล้วยังบ่ฮู้ตัวว่าทำลายสถิตินะเจ้า
อืม
เจ้า
ถ้าครับนักกีฬาไว้หน้าที่เขาเขาสังเกตถ่ายทอดเสื้อป๊อ ปึ๊บปั๊บต้องเหลียวพอกัน ถอดแว่น
เจ้า
ถอดแว่นพอ
เจ้า
ดูดิสิปรืดพอว่าเป็นบิดาแสงแก้ว ทำได้
ก็หันมาโล่งอกว่าได้ตีหนึ่งจะเจ้าแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าทำลายสถิติ
อ่า อืม
ก็ ลูกข้างๆเปิ้นมาจับมือตัวก็ ยังบ่ฮู้ตัวว่าทำลายสถิติจน
ชาวชาวนุชนี่นะ
เจ้าจนเขาประกาศว่า เออ ลูกที่สี่ทำลายสถิติอะหยังจะอีกก็เลย เออทำลายสถิติกะก็ดีใจแหม
ให้ก่อนแนะนำให้ก่อน
บ่ได้ให้อะเจ้า
สบายแล้วเนาะ
เจ้า
ขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เดินเจ้า พอพี่น้องครับนี่เป็นความรู้สึกของนักกีฬาเยาวชนทีมชาติ มันเหมือนกับผมได้สัมผัสนักกีฬา ว่ายน้ำระดับ ช่องเจ็ดเนาะ ใครก็ กบเนี่ย ผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ย เอาละใบกบดังที่สุดเลย
เออ
ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ด
จื้อ
สอนสวรรค์ผู้วิจิตร
<laughs> เจ้า
อืมไอ้เนาะ ผมเหมือนนั่งกับไอ้เลยสอนสวรรค์นี่
ก็ ปีสอนสวรรค์เปิ้นก็ญาสถิติไว้ ไว้เหมือนกันค่ะกว่าจะมี
ก็นี่กับตัวทำร้ายของสอนสวรรค์เนี่ย ทำร้ายของเพียงขวัญตัวอ่าทำร้าย
ทำลายแหมเตีย
เพียงขวัญทำร้ายของสอนสวรรค์ แต่ปริ้นนี่ทำร้ายของสอนสวรรค์แล้วกับเพียงขวัญตัว ทางครับวันนี้วันที่สามสิบ สวทนั้นได้เก็บเทปภาพวันนี้ไว้ละไข่มีเก็บวันนี้ไว้ สามสี่ปีหน้าผมอาจจะได้สัมผัสนักกีฬาเอเชียนเกม หรือโอลิมปิก ในต่อไปข้างหน้าใครจะไปหู้ ท่านต้องมีความชื่นชมในคุณงามความดี และก็ความสามารถโดยเฉพาะ พลังต่างๆจากผู้ปกครองเนี่ย ผมทำไว้น้ำแต่ก่อนกับอาจารย์ เล็ก วิทยาธนมานนท์ ปันแปด ไปแข่งเชียงใหม่เตียวตัวเดียวก็ไพ่ได้ติแปะได้จับได้ ขับรถไปคนเดียวสปะสเปะทำกันอย่างขนาดนั้นนะ แต่ประเดี๋ยวนี้ ทีมงานทุกคนรวมกันแม้กระทั่ง ปิ้นมาไอ้เขาก็ว่าเมืองน่านสะห้าสิบเมตรมีปิ้นได้ที่หนึ่งไอ้ก็
บ่อายค่ะภูมิใจมากกว่าค่ะ
อืม
ซ่าเซาห้ายังไปถึงระดับนี้ได้แล้วก็ไปทำลายสถิติเปิ้นนี่นะคะ
โอ้โห ตอนนี้อยู่บ้านปรบมือเลยนะครับ อันนี้เขาหู้ว่า พึงพอใจในความที่ตัวเองไม่อยู่แต่สามารถทำได้ เอาชนะจังหวัดใหญ่ๆตีมีสะห้าสิบเมตรมาตรฐาน มีลู่มีลานลู่ว่ายน้ำนะเป็นลู่หินนะครับมีลานให้ออกกำลังกายมีอัฒจันทร์ที่พอมีหลังคาพร้อม เขาซ้อมได้ทุกวันทุกเวลาเขาฝนตกแดดออก อากาศเย็นเขามีฮีตเตอร์เขาซ้อมได้ แต่เปรมปรีดาแสงแก้วจะต้องแบ่งคือหมูตีมาเฮียนว่ายน้ำจะต้องแบ่งคือหมูตีมาว่ายน้ำด้วยกัน
เจ้า
แม่นก็ครับ
เจ้า
ปัญหาอุปสรรคท่อก็
ก็มันก็ต้องมีพ้องนะเจ้าว่าต้องท้อจะอี้แต่ก็มีป่อกับแม่ให้กำลังใจตลอดนะเจ้า ก็เลย ก็เลยผ่านมันมาได้นะเจ้า
อ่าแล้วครับท่านครับอู้ถึงเรื่องว่ายน้ำตอนนี้เปรมปรีดานี่หลังจากนี้แล้วจะต้องไปแข่งเนี่ยครับ
มีแข่ง
ชิงแชมป์ประเทศไทย
เจ้าชิงแชมป์ประเทศไทย
ต้นเดือนเมเมษายนนี้
เจ้าก็
ปีใหม่กับสงปีใหม่เมืองกับไม่ได้แอลกันนี่แอลอยู่ก่ะ
แอ่วเจ้ายังกลับมาตันอยู่เจ้า
วันที่สองนี่ไม่ได้ไปเชียร์นะ เอฟ ซี แต่วันที่สิบมาเชียร์เนาะ อ่าโอเคหลังจากนั้นจะไป
เจ้า
ดานัง
เจ้าไปเวียดนามไปแข่งกีฬา กีฬาซีเอสกรุ๊ป
ซีเอ็ดกรุ๊ป
ค่ะ
ซีเอ็ดกรุ๊ปจะได้ไหวแหมกี่ปีนะแหมสักกี่ปี
ปีหน้าปีสุดท้ายเหมือนกันนะเจ้า
ตอนนี้แต่แล้วครับสามารถอายุถามอายุอันเท่าไปก็
ปีนี้ ปีนี้สิบเจ็ดเจ้า
สิบเจ็ดปีหน้าสิบแปด
เจ้า
จะต้องไปขึ้นเล่นประชาชนละ
เจ้า
ว่ายน้ำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็
ห้าขวบเจ้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบสามปี
เจ้า
ถ้าเป็นรถกะ เหล็กกะโค้ง สภาพราคาบ่ได้แต่ในกีฬา ผมชอบ ชอบเอาละท่านจะให้กำลังใจ วันนี้นั่งฟังกันสงบนิ่งดีมากเลยท่านผู้ฟังทีนี้จะให้กำลังใจหรือจะว่าจะได้เจอครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับคุณปุ้ย
ครับ
ผมว่านะ เอาโชว์ตัวเลย เอาหนังรถล้างก็ได้โชว์ตัววันเนี้ย คนเก่งของเมืองน่าน
ครับ
คนเมืองน่านจะได้ภูมิใจเนาะ แต่ที่คุณปุ้ยว่าซะนั่นน่ะผมก็ยอมรับนะว่าปาโทซะบ้านเฮามีบกี่ซะใจไปชนะเป็นปัดโทสุดยอดแท้ละ ขอเป็นกำลังใจด้วย
คืออี ครับขอบคุณครับ
เนาะ
เจ้า
ขอบคุณครับลูกพี่ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับผม
นี่กับนักกีฬา เป็นกรรมการเนาะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า วันนี้ฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เหมือนกันครับเปรมปรีดาแสงแก้วจะต้องไปสารกลางก็ อ่านะครับท่านนายกสมาคม ท่านสถิตบุญทองบทหัวมาสักหน่อยกะ แล้วจะแบ่งเวลาเฮียนจะได้นี่มาเข้าใจนี่รอดอกับเป็นจะได้นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยฝากกับหมู่ที่เล่นกีฬาแล้วก็ หลายๆคนว่าแบ่งเวลาเฮียนจะได้ปิ้นถึงบ่ได้มีปัญหาเรื่องเฮียนบ่มีปัญหาเรื่องไปแข่งเดินทางไปต่างประเทศกำเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ย
ปัญหาเรื่องเรียนก็มีพ้องอะค่ะ เพราะว่ามันจะโตยงานจ้าอะหยังจะอี้เจ้าแต่ก็มีคุณครูที่รึ
ครับ
รึเวลางานจะเอี้ยเจ้า ส่งจ้าก็บ่เป็นหยังนะเจ้า
อืม ครับ
ก็ต้องโตยงานน่ะเจ้า ก็กลับมาแข่ง งานก็ส่งบ่ค่อยครบพ้อง เกรดก็บ่ดีพ้องอะหยังจะอี้มันก็ต้องมีพ้องนะเจ้า ก็บ่ดีฟั่งยั้งนะเจ้า เพราะว่า เรา
บ่เอาละไว้น้ำเดียวก็บ่เฮียนละอีได้ก็
เราต้องปรับตัว บ่ได้เจ้า มันต้องไปด้วยกันเจ้า เราต้องปรับตัวไปเรื่อยเรื่อยเจ้า ยามมันก็ดีขึ้นสักวันมันต้องดีขึ้นนะเจ้า
ฟังอู้เนาะ ก็พี่น้องเลยเหมือนกับอธิปัตย์สายสูงอู้นะ อายุสิบเจ็ด แต่ความคิดความอ่านเนี่ยบ่ต้องกลัว หลังจากนี้ได้วางแผนอนาคตตัวเก่าแต่นี่มูอยู่มห้า
จะขึ้น ม. ห้า เจ้า
สี่นั่น
เจ้า
ตั้งเป้าไว้ว่า
ก็
เอ๊ะแต่เข้ามหาลัยนี่บ่ห่วงละเขา เขาถึงรู้กันบ่ห่วงละบ่ห่วงละ
จะไปสอบนายร้อยตำรวจนะเจ้า
โอ้ my god ชอบคนมีเครื่องแบบ
ชอบอยู่ในเครื่องแบบมากกว่า
เป็นรอดอพ่อม วันนั้นไปปะนั่งรถหลังจะไปเรียนรอดอเห็นพิเศษเสร็จไปเรียนรอดอ กลับมาเห็นพิเศษที่บ้านพ่อแม่นั่งเฝ้าแหม นี่จะเป็นคนดังในเมืองน่านแล้วนะ ฉบับแนววันที่สิบหกเมษายนวันครอบครัวผมขออนุญาตนำเรื่องราวของเปรมปรีดาแสงแก้วและครอบครัวทั้งหมดลงในสายพิมพ์ที่น่านฝากบอกปกตอนนี้พิมพ์ไม่หมดละประวัติละอ่อนคนนี้บ่ธรรมดาในเรื่องของความอดทนมุ่งมั่น อุตสาหะวิริยะ อยู่ในคนคนเดียวกัน No one is perfect แต่ก่อนอาจจะเป็นล้านธรรมดาเดี๋ยวนี้ เปรมปรีดาเนี่ยเปรียบเหมือนกับห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่มีทุกอย่าง มีทุกสิ่งให้เลือกสรร แต่ก็เหมือนกันท่านครับ เปรมปรีดาเองก็ยอมรับว่าในวัยขนาดเนี้ยสิบเจ็ดเนี่ยกำลังม่วน
เจ้า
แม่นก็
เจ้า
เล่นเกม Facebook อันยังก็ตีเป็นรูปรูปเป็นไปเป็นห้องอย่างก็
iPad เจ้า
iPad อืม เล่น โอ้ย สถานบ้านให้กำลังใจสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับปุ้ย
ครับ
อ่าขอแสดงความยินดีกับน้องปิ้นเลยนะครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
อ่า อ่าพอดีอัน ผมกับพอถ่ายทอดสดมันนั่นเตยเนาะ
อ่าเอาละครับลองลองฟังความรู้สึกว่าคนที่อยู่ทางบ้านละละออนเมืองน่านเงือกสาวเมืองจะนำลงไปไว้แล้วก็ได้เห็นหนึ่งท่านก็จะได้ครับในคณะใส่ท่านเชียร์อยู่นะครับ
เจ้า
อ่ากับรุ่นครับเพราะว่าติดตามเพราะเป็นผมเป็นครูน้องปิ้นสอนน้องปิ้นมาก่อนเตยครับ
ขออนุญาตบอกชื่อได้ก็ครับ
ครับอาจารย์วัชระจากราชานุบาลครับ
อ่า วัชระ
เจ้าสวัสดีเจ้าอาจารย์
โอวัชระ
ปิ่นนี่เปิ่นจะมาไหว้ครูอยู่ตลอดที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งเป็นจบไปแล้วนะฮะ
ฮะ
อ่าน้องปิ่นนี่เป็นเป็นว่ายน้ำมาเมินนะครับน้องแต่อายุ
เจ้า
ครับ
ห้าขวบ
แสดงกันอยู่ราชาไว้นะ
เจ้า
อืม
เป็นศิษย์เก่าที่นี่ครับก็เลยติดตามผลงานเป็นมาตลอด นะครับแม้กระทั่งเป็นไปแข่งที่สิงคโปร์ต่างประเทศนะครับ
เจ้า
ครับ
ให้กำลังใจกันอยู่ตลอด
อาจารย์ครับ
ครับผม
อาสถาบันตีคือความหู้กับน้องปิ้นทุกสถาบันเนี่ย ผมว่าอาจารย์คนหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้ฮะ
ครับผม
อาจารย์อยากจะฝากอย่างให้ลูกศิษย์คนนี้ครับครอบครัวแล้วก็หลายๆคนที่เรียนอยู่ในราชานุบาลนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนทุกท่านนะครับ อ่าอันดับแรกก็คือพ่อแม่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแห่งสนับสนุนที่เป็นหลักเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็อาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็ทีมงานที่เป็นสตาฟโค้ชนะครับหรือผู้สนับสนุนทุกคน
เจ้า
นะครับ
เจ้า
อ่าก็ขอฝากน้องปิ้นด้วยนะครับว่า อ่าสิ่งที่น้องปิ้นเป็นห่วงอย่างก็คือเรื่องการเรียนนะครับเนาะ ซึ่งมันจะต้องมาควบคู่กันนะครับ
เจ้า เจ้า
อันนี้อันนี้ทิ้งไปได้แน่นอนครับเพราะว่า เอาว่าการเรียนนี่มันก็จะต้องเป็นอ่าเป็นไปตามตามไว้แล้วก็ตามมัน อ่ากฎหมายนะครับเนาะ
ครับ
เจ้า
เพื่ออนาคตของน้องปิ้นตัวนะครับ
ครับ
เจ้า
เพราะว่าการกีฬานี่ อ่าเป็นสิ่งที่น้องปิ้น